การเติมลูกเล่นด้วยปุ่ม Text Effect ให้เลือกที่ปุ่ม Format ต่อมาให้คลิกที่ปุ่ม Text Effect คำสั่งแรกคือคำสั่งทำขอบให้เงา ให้กับตัวเลือก คำสั่งที่ 2 คือคำสั่งทำให้เงาสะท้อนด้านล่าง คำสั่งที่ 3 คือคำสั่งทำให้ขอบเรืองแสง คำสั่งที่ 4 คือคำสั่งทำให้ขอบนูน คำสั่งที่ 5 คือคำสั่งหมุนในลักษณะ3มิติ คำสั่งสุดท้าย คือคำสั่งแปลงรูปร่างตัวอักษร แนะนำเครื่องมือสำหรับแก้ไขตัวอักษร ในแถบ Home จะมีปุ่มคำสั่งฟอนต์ใช้สำหรับแก้ไขตัวอักษร ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มกำหนดขนาดตัวอักษร ปุ่มนี้คือปุ่มเลือกฟอนต์ก่อนแก้ไขตัวอักษรนะครับ ปุ่มนี้คือตัวอักษรหนา ตัวอักษรเอียง ตัวอักษรขีดเส้นใต้ ปุ่มนี้ใช้ทำเงาที่ตัวอักษร ต่อมาคือขีดฆ่าตัวอักษร ต่อมาคือระยะห่างระหว่างตัวอักษร ต่อมาคือปุ่มสลับระหว่างตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ ปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยนสีตัวอักษร และปุ่มนี้คือปุ่มเพิ่มขนาดตัวอักษร ปุ่มนี้คือปุ่มลดขนาดตัวอักษร ปุ่มนี้คือปุ่มคืนค่าอักษรให้เป็นแบบเดิมนะครับ ปุ่มนี้ใช้คลิกเพื่อเรียกในการปรับแต่งฟอนต์ ปุ่มนี้คือปุ่มเลือกฟอนต์สำหรับภาษาอังกฤษนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเลือกฟอนต์สำหรับภาษาไทย ปุ่มนี้คือเลือกสีสำหรับตัวอักษร ปุ่มนี้คือรูปแบบการขีดเส้นใต้ ปุ่มนี้คือสีของเส้นใต้ของตัวอักษรนะครับ ปุ่มนี้คือกำหนดไซส์สำหรับตัวอักษร ปุ่มนี้คือกำหนดลักษณะตัวอักษร ปุ่มนี้คือปุ่มขีดทับตัวอักษร ปุ่มนี้คือปุ่มขีดคู่ทับตัวอักษร ปุ่มนี้คือตัวยกตัวอักษร ปุ่มนี้คือตัวห้อยตัวอักษร ปุ่มนี้คือทำตัวอักษรให้สูงเท่ากัน ปุ่มนี้คือปุ่มทำตัวพิมพ์เล็กให้เป็นพิมพ์ใหญ่ แต่มีขนาดเล็กกว่าตัวแรกของประโยค ปุ่มนี้คือปุ่มทำตัวพิมพ์เล็กให้เป็นพิมพ์ใหญ่